พระสองรูปจะอธิบายยังไงให้เข้าใจกัน ผมคิดอยู่ ทีนี้พอเข้าไปกุฏิวัดกลาง หลวงปู่ที่มรณภาพเนี่ยท่านนั่งอยู่เปลโยก ใส่เฉพาะอังสะไม่ได้ไม่ได้ใส่จีวร ท่านนั่งเปลโยกเล่นอยู่พอขึ้นไปปั๊บท่านมองเห็นหลวงปู่ไป ท่านรีบลงจากเปลทันทีแล้วก็คุกเข่า เก็บจีวรผ้าตาคุกเข่าประนมมือไหว้หลวงพ่อว่า ท่านบอกผมเองว่าท่านมหา นี่แหละคือครูหลวงหลวงปู่คนนี้แหละคือครูสอนหลวงปู่นะ แต่หลวงปู่เราที่มรณภาพจะเคารพหลวงพ่อมากแต่คุกเข่า คุกเข่าตลอดถือว่าเป็นครูสอน เนี่ย ใน ในขณะนั้นรู้สึกว่า นโยบายของรัฐบาลไทยอยากให้พระเถระ ที่อยู่กรุงเทพไปปฏิบัติการในในเวียงจันทร์ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีส่งหลวงพ่อ ให้ไปกลับไปสู่ประเทศลาวในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งก็ จะห้าสิบปีแล้วเนาะ ครับจะห้าสิบปีแล้วหลวงพ่อขึ้นรถไฟที่หัวลำโพงมีคณะรัฐบาลไทยไปส่ง สิ่งหนึ่งที่จอมพลป.ให้คือย่ามตาไก่จอมพลป.เกิดปีไก่นี่ฉันย่ามตอนนั้นท่านพระเถระรูปไหนถือย่ามปักตาไก่แสดงว่าเป็นพระเถระที่ทรงทรงคุณทางอาณาจักรมากๆเลยจอมพลป.ให้คณะรัฐบาลไทยไปส่งท่าน สองคนส่งส่งขึ้นรถไฟ ท่านก็บอกว่าหลังจากนั้นการเมืองผันแปรก็ลืมท่านเลย ลืมท่านว่าท่านไปอยู่ลาว ไปอยู่ลาวจนบัดนี้ เราก็เข้าใจว่าท่านเป็นพระลาว ที่จริงท่านเป็นพระสากล ไม่ใช่พระลาวไม่ใช่พระไทยพระทั้งโลกที่ อาจารย์พระครูวรธรรมได้อธิบายว่าท่านเดินทางทั่วโลก ท่านเป็นนักพูดที่พูดดีมากนะ เพราะว่าท่านเรียนทฤษฎีต่างๆในในโลกนอกจากปรัชญาทฤษฎีทางพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ทฤษฎีมาร์กซิสเลนินถามท่านอธิบายตลอดเลยเรื่องการตลาด ผมไปเรียนปริญญาโทที่หนึ่งมีอาจารย์ด็อกเตอร์คนหนึ่งสอนผมเรื่อง สังคมนิยมการตลาด สู้หลวงปู่ไม่ได้หลวงปู่อธิบายเรื่องสังคมการตลาดของสังคมนิยมได้มาก มิฉะนั้นคำตอบก็คือว่า หลายคนจะมองว่าประเทศเราเป็นคอมมิวนิสต์เป็นสังคมนิยม แต่ทำไมศาสนาในประเทศเราแข็งมากเลยนะเพราะอะไร เพราะพระเถระชั้นนำของประเทศเราท่านเรียนจบทฤษฎีสังคมนิยมมากกว่าญาติโยมเสียอีก มิฉะนั้นจึงอยู่เหนือปฏิบัติมิฉะนั้นตำแหน่งของท่านจึงเรียกว่า ประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาว องค์การ องค์การนี้ไม่ใช่องค์การเอกชนไม่ใช่องค์การของรัฐ แต่เป็นองค์การมหาชน มวลหมู่พุทธบริษัทในประเทศลาวทั้งหมด ร่วมกันจัดองค์การนี้ขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการองค์การของพุทธ ถ้าในประเทศเราของเราก็จะเป็นมหาเถรสมาคม ทีนี้พระเถระในประเทศเราท่านไม่ได้ตั้งสมณศักดิ์ เมื่อไม่ได้ตั้งสมณศักดิ์แล้วนี่เราก็จะดูคำนำหน้าตำแหน่งท่าน หลวงปู่ของเราตำแหน่งท่านก็คือ พระอาจารย์ใหญ่ พระอาจารย์ใหญ่ ถ้าเราเรียกจริงๆก็พระอาจารย์ใหญ่ ด็อกเตอร์พระมหาผ่องสมฤกษ์ ครับท่านได้ท่านได้รับด็อกเตอร์ เออ แต่สมัยท่านอยู่วัดชนะสงครามท่านเล่าให้ฟังว่า ไปสวดมนต์หรือเจริญพุทธมนต์หรือพิธีต่างๆในราชวัง ท่านเดินนะจากวัดชนะสงครามเดินเข้าไป ท่านก็ว่ามันจะมีหนองน้ำอยู่กลางสนามหลวงเดินเลาะไปมีผือมีหนองผือมีบัวเกิด